เสือที่หมอบ ไม่ใช่เสือที่กลัว แต่เป็นเสือที่กำลังจะกระโดดตะปบเหยื่อ เคยไหม เถียงกันในห้องประชุมจนคอเป็นเอ็น ต่างคนต่างแรง ไม่มีใครยอมลง เพราะกลัวเสียหน้า สุดท้ายงานไม่เดิน บรรยากาศพังยับ ถ้าเจอแบบนี้ให้ดูสุมาอี้เป็นตัวอย่าง เขาคือคนที่เก่งที่สุดเรื่องของการถอย เขาไม่เคยมองว่าการยอมถอยฉากคือความพ่ายแพ้ แต่มันคือกลยุทธ์ สุมาอี้สอนว่า การชนะไม่ได้แปลว่าต้องเถียงชนะทุกคำ บางครั้งการยอมสงบปากสงบคำเพื่อรักษาบรรยากาศ คือชัยชนะที่เหนือกว่าการเอาชนะคะคาน ครั้งหน้า ถ้าวงประชุมเริ่มเดือด ให้คุณเป็นคนแรกที่ถอย ถอยออกมา หยุดเถียง ตั้งสติแล้วพูดว่า งั้นเราลองมาดูทางออกร่วมกันดีกว่าไหม การถอยก้าวนั้นจะทำให้คุณดูเป็นผู้ใหญ่ ที่ควบคุมสถานการณ์ได้ คุณไม่ได้แพ้ แต่คุณกำลังกระโดดข้ามปัญหาไปสู่ความสำเร็จต่างหาก จำไว้ เสือที่หมอบ ไม่ใช่เสือที่กลัว แต่เป็นเสือที่กำลังจะกระโดดตะปบเหยื่อ ลองเอาไปใช้ดูแล้วคุณจะเป็นผู้คุมเกมตัวจริง